เสร็จแล้วก็ลาออกมานอนอยู่บ้านเฉยๆนอนอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ที่ที่ตรงซอยสถานทูตจีน
อ๋อ
สมัยก่อนนะฮะ
อ่าอ่า
เสร็จแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพี่แท่งก็โทรไป ที่ห้องผม ที่อพาร์ตเมนต์นะ
เขาไปรู้จักกับคุณได้ไงอ่ะ
เขารู้จักจากเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะเพื่อนผมอีกคนนี้ก็
อ๋อ อ๋อเคยไปดูคุณเล่นดนตรีป่ะ
เขาไม่เคยดูผมเล่นดนตรีแต่เพื่อนผมคนนี้เขารู้จักกับพี่แท่ง
อืม
เสร็จแล้วก็พี่แท่งเนี่ยเขาจะ <coughs> เขาเรียกว่าเขารับงานโชว์ตัวเหมือนที่พี่พี่ตัวที่พี่เล่าให้ผมฟังนะตอนนั้นเล่นแสดง <laughs> อ่าแล้วก็เอาวงผมที่เป็นวง
อ๋ออ๋ออ๋อแหมแหมแหมอ่ะรับงานโชว์ตัวอ่าโอเค
backup
อ๋อ
ใช่ไหม ลักษณะก็เป็นแนวแบบว่าเขาชอบ modern rock หน่อยหนึ่ง แล้วก็ปีเตอร์เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนผมเนี่ย เขาก็แนะนำให้ผม ให้พี่แท่งเนี่ยโทรมาหาผม
อืม
ผมบอกตรงสาบานได้ผมไม่รู้จักเลยศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ตอนนั้นใช่ไหม
รู้จักเลยเขาโทร
ตอนนั้นตอนนั้นเขาเขาเขาดังยังศักดิ์สิทธิ์เออเออ
เขาดังแล้ว แต่ผมไม่ไม่ได้ดูละครเลยผมเป็นคนไม่ดูละครผมฟังเพลงอย่างเดียวดูเอ็ม
อืม อืม
ที วี แล้วว่า เขาโทรมาว่า เขาชื่อศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับแล้วครับ มีอะไรเหรอครับ อ๋อเขาจะทำวงพอดีมีเพื่อนแนะนำมาอ๋อโอเค เขาน่าสนใจอยู่ผมมี เพื่อนอยู่
อืม
ตอนนั้นใหญ่ก็มาเล่นให้มิกกี้
มิกกี้อ่าอ่า
backup ให้มิกกี้นะฮะ ส่วนรัฐนี่ก็ยังอยู่ที่เอ่อ
อารัน
อะไรในประเทศอยู่
<laughs> ยังไม่กลับเลยอยู่อารัน
<laughs> ยังรันอยู่
ตอนนี้ไปอยู่เขมรแล้วมั้งไม่ใช่พูดเล่น
เออ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็อ้าวได้ทีก็เลยชวนเพื่อนมานะฮะมารวมกัน
อ่า
มาเล่นแล้วก็มีมือคีย์บอร์ดก็คือต้อยหมวกแดงเนี่ย
อ๋อ
เป็นมือคีย์บอร์ดผมนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนที่เล่นกับอ่าเนี่ยพี่แท่งเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเนี่ยนะ
อ๋อ
เราก็เล่นเพลงพวก พี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์สมัยก่อนเพลงสบายด
อ๋อีแสดงว่าแสดงว่าเออ backup ให้แท่งอยู่สักพักหนึ่ง
ประมาณสักน่าไม่น่าเกินสัก สามสี่ เดือน
อืมแล้วตอนนั้นคุณแท่งโชว์ตัวเฉยๆคุณแท่งยังไม่ได้ออกอัลบั้มเหรอฮะ
นะฮะ ไม่ได้ออกอัลบั้ม
หรือแบบมีเขามีเขามีเอ่อเอ่อเทปผีของเขาเทปใต้ดินอะไรห้องอะไรนะ
ยังไม่ทำตอนนั้น ยังยังยังไม่ทำยัง
ห้องอะไรของเขานะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เด็กนักเรียนอะห้องอะไรอ๋อเด็กหลังห้อง
เด็กหลังห้อง เด็กหลังห้องอ่า
อ๋อตอนนี้ไม่มีเด็กหลังห้องเหรอ
เขายังไม่มียังไม่ได้ทำตอนนั้นก็ อ่า ตอนนั้นเนี่ยผมแบบว่า
เขาสามหนุ่มสามมุมอยู่ใช่ไหม
มันก็เล่นเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นเรื่องอะไรกับแคทริยาแมคกินทอชดังๆไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ดังๆเออ
โอเคหาดอะไรนั่นนะ เคหาดอะไรนั่นนะเคหาดดาว
แล้วก็
ฮะ
แล้วก็
เอออยากจุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าเนี่ย
แล้วก็นัดเจอผมที่เยาหัน
อ๋อ
ผมก็ไปยืนผมชุดดำแบบนี้เลย
เออ
ชุดดำแบบนี้เลยผมยาว
คุณนะคุณยาวเลยใช่ไหมอืมอืมอืม
ยาวมาก เสร็จแล้วก็ไปยืนตรงข้ามกับเยาหันปากซอย ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองขับรถ Honda Accord เวิร์บจอดพัว มองใช่เสกปะครับ โอ้ใช่ผม ผมอ๋อศักดิ์สิทธิ์แท่งทองมันคนนี้เองเหรอวะเนี่ย
เออ
ผมก็กระโดดขึ้น
อืม
<laughs> ผมก็กระโดดขึ้นรถไปกับเขา
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดังนะ ก็ไปสยามกัน
คนกรี๊ดเข้ามา
โอ้โหผู้หญิงเจอเขาพังงะเลยอ่ะผมว่าโอ้ยมันดังนี่หวายนี่
อ๋อ อืม
เราคิดอยู่ในใจ เออก็เลยว่าเออดังผมผมรู้ว่าคนดังครั้งแรกนี่คือตอนนั้น
อ๋อ
นะฮะแล้วก็พาผมไปนั่งร้าน อะไรสักอย่างไปสั่งน้ำส้มกินผมหน้าโคตรโหดเลยสั่งน้ำส้มให้ผมผม แล้วเขาก็นั่งคุย <laughs> ก็เลยนั่งเดี๋ยวนั่งกินน้ำส้มกันเขาจะทำวงนะ
ตายแล้วมานั่งจีบกันด้วยเนี่ย
ทำจะทำวงนะ
อ่า
ผมก็ โอเคครับดี
ตอนนั้นเชื่อไหมเชื่อเขาไหม
ผมก็
น่าเชื่อถือไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะ
น่าเชื่อถือเขาน่าเชื่อถือเพราะน่าผมเชื่อถือตอนที่มีผู้หญิงพังงะนั่นแหละ
น่าเชื่อถือโอเคโอเค ตอนที่เด็กสาวๆกรี๊ดโอเคโอเค
เออผมว่าเอ้ยดังนี่หว่าก็โอเคนะไว้เล่นด้วย
เออเออ
ตั้งชื่อวงทำวงหน้าโหดๆชื่อวงอะไรดีนะเสก
อืม
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองบอกชื่อวงแมวเหมียวแล้วกัน <laughs>
จริงเหรอ
จริงๆ ชื่อวงแมวเหมียว
อ๋อ
ใหญ่โลโซตีกลองรัดโลโซเล่นเบสต้อยหมวกแดงเล่นคีย์บอร์ดชื่อวงแมวเหมียว
แล้วใช้ชื่อแมวเหมียวจริงๆเหรอ
ใช่จริงๆก็ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
แล้วใครร้องนำ เหรอแล้วตอนนั้นเป็นร้องอะไรอะคะ
เออ เขาร้องเพลงพวกมอสปฏิภาณบ้างร้องเพลงป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์บ้างอะไรต่างๆนะฮะก็ร้องเพลงเนี่ยฮิตๆเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วไปไหนคะไปเดินสาย
อ่าฮะทั้งหมด ไปรับงานงานแรกถ้าผมจำไม่ผิดเรารับที่ ไม่เชียงใหม่ก็ราชบุรี
อ๋อ
ไปเล่นกับพี่วินิตนี่แหละ
อ๋อเออเออเออ
งานพี่วินิตเสร็จแล้วก็ไปเตะฟุตบอลกัน
เออ
รู้สึกว่าแมงปอล้อขึ้นเพิ่งเตะวันนั้นนะครั้งแรกเลย
เออ
อ่าฮะโจอี้บงพี่บอยเนี่ยไปกันหมดเสร็จแล้วผมก็ไปเล่นเป็น backup ให้เขา
เออ
พอเล่นเสร็จผมก็เล่นเพลงคุณเธอของผมเนี่ย
เออ
ที่ที่ที่ชุดแรก พี่วินิตเขาบอกว่า เดี๋ยวคอยดูนะไอ้วงเนี่ยมันจะดังถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาพูดประมาณเนี้ย
เออ อ่าอ่าวินิตเขาจะเป็นเขาจะเหมือนกับมีมี
ไว้ เออ
sense เรื่องดนตรีของเขาอ่าอ่า
เออ คอยดูนะเขาเรียกสามทหารเสือ
อืมอืม
อันนั้นเสร็จแล้วก็ไปเล่นศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเขาเล่นต่างๆก็ทัวร์คอนเสิร์ต ตอนนั้นก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โหความดังจริงๆมันเป็นอย่างนี้เหรอ
คือเขาเขากรี๊ดคนอื่นกันใช่ไหม
เขาก็ไม่ใช่กรี๊ดผมเลย
เออเขากรี๊ดนักฟุตบอลเออแบบบอล
กรี๊ด เออ ไม่ไม่ผมผมผมไม่ได้เล่นบอลผมไปเล่นเฉพาะเล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวเขาก็กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหว
เออ เขากรี๊ดใครบ้าง
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
อ๋อ
นะผมก็ยิ่งมั่นใจใหญ่มันจะเออไอ้นี่มันดังแน่นอน
ตอนนี้เลยมั่นใจเลยว่าดังจริงเห็นไหม
<laughs> เออโอเคอยู่ได้ แล้ววันที่ ผมรู้สึกว่าเขากรี๊ดผมเนี่ยคือวันที่ผมเล่นที่สะเดา หาดใหญ่สงขลานี่สะเดาอำเภอสะเดา
เออ แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นเสกโลโซใช่ไหมไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ ทีนี้กรี๊ดทุกคนเลย
เออ
ผมตอนนั้นเหมือน The Beatles เลย
เออ
ลงมาจากเวทีขอจับมงจับไม้จับมือผมแบบเฮ้ย ก็นู่นศักดิ์สิทธิ์เขาเดินไปนู่นแล้วมึงจะมาจับมืออะไรกูอะไรกูอะไรแบบนี้
<laughs>
<laughs> หน้าดำๆผมยาวๆ
เออเออ
โหดๆอยู่นั่นอ่าเขาก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อเหรอมันเป็นแบบนี้เอง
เออ
เราก็ พอเล่นกับพี่แท่งสักพักหนึ่งพี่แท่งก็บอกว่า
ทิ้งเลยทิ้งทั้ง
ไม่ได้ทีนะไม่ใช่อย่างนั้น
ฝุ่นเล่น
อ่าพี่แท่งเขาก็บอกว่าเสก เนี่ยแต่งเพลงไว้ใช่ไหม พี่ป้อมมัสนีอ่ะ เขาเปิดค่าย เหรอ ชื่อมอ มอมิวสิกวัวร้องมอ
อืมวัวร้องโม
ผมก็โอเค ผมก็ทำเพลงแล้วก็อัด demo demo ไว้ผมก็เลย
แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นยังไม่ใช้ชื่อโลโซเลยใช่ไหม
ยังไม่ใช่ชื่อโลโซก็ก็ยังหาชื่ออยู่จะใช้ชื่ออะไรดี
อืม อืมอืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ เนี่ยตั้งชื่อบทโลโซนี่แหละรู้สึกว่า
ใครเป็นคนตั้งอ่ะ
ผมเป็นคนตั้งเองนะฮะ
เออทำไมอ่ะทำไมเป็น
ผมไม่ใช่ไฮโซตอนนั้นก็ตอนนั้นก็มีไฮโซมีอะไรต่างๆเออเป็นโลโซเออ
อ๋อเขามีไฮโซเราก็เลยโลโซอ๋อเข้าใจเข้าใจเออ
เสร็จแล้วก็ จริงๆแล้วผมว่าคนที่พูดคำว่าโลโซเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผมคนแรกนะ
อืม
อาจจะเป็นเพื่อนผมก็ได้คนหนึ่งเป็นนักร้องเนี่ยเขาแบบจะไปงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ จะไปงานปาร์ตี้พวกไฮโซ แกไปไม่ได้หรอกแกมัน โลอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโลเออโลโซไฮโซอ๋อ ผมก็เลยนี่แหละตั้งชื่อนี้เลยโลโซนี่แหละ
เออเออเออฉันโลโซ
นะฮะก็เลยได้เป็นชื่อนี้มา
อ๋อแล้วตอนนั้นก็คือสามคน
สามคน
ใหญ่รัฐเสกใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจะมี
แล้วแล้วแล้วต้อยอ่ะ
อ่าโทษโทษทีพี่ต้อยเขาก็
หายไป
ก็หายไป
หายไป
ก็หายไปเพราะว่าผมกะว่าผมจะทำสามชิ้นอยู่แล้วไง
อืม
คนหนึ่งที่ร่วมกับผมตอนแรกเลยคือคนที่โทรหาผมตะกี้เนี่ยที่ผมรับเป็นคนฝรั่งเนี่ยคนเดนมาร์กชื่อมาร์ค
อืม อืม
มาร์คเดซาร่า
อืม
ที่จะทำด้วยกันตอนแรกตอนแรกคิดว่า จะเอาพี่รัฐเล่นเบสหรือว่ามาร์คเล่นเบสดีตอนนั้นเนี่ยคนที่โทรหาผมเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่กัมพูชาเลยนะ
อืม อืม
เพิ่งจบด็อกเตอร์มาเรื่องกฎหมายก็อาจจะมาทำงานกับผมเสร็จแล้วก็ แต่งเพลงเนี่ยเขาก็อยากเขาก็อยากแต่งเพลงของเขาว่าคนนี้ก็เป็นนักแต่งเพลงเป็น composer เหมือนกันผมก็แต่งเพลงของผมผมก็อยากเล่นเพลงของผมเขาอยากเล่นเพลงของเขาเขาเลยแยกกันแยกกับมาร์กเนี่ยนะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ตัดสินใจว่าเอาพี่รัฐมาเล่น
อื
แน่นอนเป็นสามคน
ม อืม
นะเสร็จแล้วพอ ก็อัด demo กัน ไปอัด demo ที่ประตูน้ำร้านของ ห้องซ้อมของปั้น ไม่กี่จ่ายไม่กี่สตางค์ห้าร้อยพัน
อืมตอนนั้นตอนนั้นก็เลยคิดว่าจะส่งไปที่แกรมมี่ใช่ไหมจะส่งไปที่มอนี่แหละอ่า
ที่พี่ป้อมนี่แหละนะฮะ ตอนตอนที่จะส่งไปที่มอเนี่ยผมไปที่ เอ็ม Square
เอ็มสแควร์สยามเหรอเฮ้ย
M M Square ไม่ใช่สยาม M Square คือค่ายเทปไง
อ๋อ
สมัยก่อนของของคุณอะไรนะยุวดีอะไรเนี่ย
นานแล้วอะ เอ็มสแควร์เอ็มสแควร์มีเดียออฟมีเดีย
คุณโคสิต มีเดียมีเดียใช่ไหมฮะ
โอเคโอเคเอ็มสแควร์อ่ะ
อ่าแล้วผมก็
แล้วไงฮะ
ไปเสนอที่โน่นผมมีคาสเซ็ตไปสองสองม้วนคือสีชมพูกับสีม่วงถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ชมพูก็เขียวสีม่วงที่อัดใส่ไว้ถ่ายก๊อปปี้ไปสองก๊อปปี้ ผมไปที่เอ็มสแควร์ก็ไปเจอพี่วิทยา
คุณวิทยาสุภพรโอภาส
วิทยาสุวรรณโอภาสนะฮะก็ไปยืนให้ผมยืนเรียงแถวสามคน
อืม
ก็พอมองเห็นไอ้รัดมือเบสผมว่าเฮ้ยมึงฉีดผงมาแบบว่าเนี่ยมึงเอาแขนมาดูซิอะไรตอนนั้นผอมมากแล้วก็เหมือนคนติดยาแต่ละคนผมยาวหน้าดำปี
ฉีดปะ เออเออ
นะฮะผมก็เฮ้ย ไม่นะตอนนั้น โอ้ยตอนนั้นหน้าถึงหน้าดำแต่ว่าคลีนกว่านี้เยอะ
โอ้ตอนนั้นหน้าดำแต่คลีนกว่านี้เยอะตอนนี้หน้าพองแตก
โอเคเราก็เปิดเผยเปิดเผยแบบ
พูดเล่นพูดเล่นอ่ะเราแซวกัน
rock and roll
เออเออ
อ่าเสร็จแล้วก็ ผมก็ไปที่ M Square นะฮะวันนั้นเขาก็เอา demo ไว้
พี่วิทยาก็จะเสียงแผบเฮ้ยคิมเอาแขนมาดูสิ
เออเฮ้ยพวกมึงเนี่ยยังไงวะเนี่ย
เออ
เขาพูดถึงเรื่อง The Beatles มันหล่อ พวกมึงไม่หล่อแต่จิมมี่เฮนดริกมันก็ไม่หล่อครั้งแรกที่ผมได้ยินคำว่าจิมมี่เฮนดริกคือมาจากพี่วิทยาแต่ซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าผมมี คาสเซ็ตของจิมมี่เฮนดริกก่อนหน้านั้นแต่ผมไม่ได้ใส่ใจ
อ๋อเขาบอกเลยเหรอว่าพวกคุณไม่หล่อ
เออก็บอกงี้เลยผมก็ผม
พี่คะ
ผมก็
พี่จริงใจมากเลยค่ะ
ใช่แล้ว <laughs> ผมก็เออพี่วิทยาอย่างน้อยพี่ก็จริงใจมากเออ
เออเออเออ
ผมก็ ทิ้งคาสเซ็ตเอาไว้ตอนนั้นเอกแบ็คเฮดไอเอกกำลังดังเลย
เออแบ็คเฮดอ่ะ
ชุดแรกจะขอยืนยันยืนยัน
เออเออ
ไอเอกตอนที่ผมยืนอยู่นะพวกผมยืนอยู่สามคนในห้องอัดไอเอกเปิดประตูเข้ามาพลั่วเฮ้ยไอ้นี่มันเอกแบ็คเฮดนี่หว่าผมรู้จัก
อืม
ไอ้นี่มันเป็นดาราแล้วนี่หว่าไอ้นี่มันดังอ่ะ
เออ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 
เราก็รู้สึกเฮ้ย เออดีนะ
ทักมาทักเขามาขอลายเซ็นไหม
เออไอเอกมันมาหวัดดีพวกผม
หรือไม่ อ๋อ
เออพวกผมหน้าดำแก่มากตอนนั้น
เหรอ
<laughs> อ่าเสร็จแล้วนี่ก็เสร็จแล้วก็พอกลับมาจากที่ M Square
อ่า
นะฮะผมก็โทรนัด
เขารับไหมตกลงเอ็มสแควร์
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เออเออ
ผมก็มีคาสเซ็ตอีกอันหนึ่งผมก็มาหาพี่กร่อย
อืม ก๋อยพี่ก๋อยแกมมี่
กิติพงศ์ทุมวิภาคนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ผมโทรหาพี่กร่อย
แล้วทำไมถึงโทรหาคุณก๋อยอะ
เพราะว่าพี่แท่งไงพี่แท่งให้เบอร์อ่าแต่ผมไป
อ๋ออ่าโอเคแล้วเขาก็อยู่มอตอนนั้น
เออโทษทีผมข้ามขั้นไปหน่อย
อืม
ตอนจริงๆแล้วผมไปที่ค่ายกีตาร์ก่อน
ออกไปคีตาด้วย
นี่ผมต้องขอขอบคุณ
ไปหมดเลยไหมเนี่ยคีตา อาร์ เอส เอ็ม
ผมต้องขอขอบคุณพี่นกฉัตรชัยดุยปานีตนะครับ
อ๋อคุณชัดชัยดุริยปณีตอ่ะ
ซึ่งขอขอบคุณสวัสดีพี่ด้วย ที่ให้ผมไปอัด demo เพลงไม่ต้องห่วงฉันนี่ผมอัด demo ที่ ที่ที่
คีตา
กีตาร์ตอนนั้นมีห้องอัดแล้วพี่นกก็ได้ยินเพลงได้ยินชื่อวงแล้วชอบมาก ผมนั่งร้องให้ฟังถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วเขาก็ชอบ
ตอนนั้นเขาเป็นเฉลียงยังพี่นกเป็นเฉลียงยัง
เขาเป็นนักแต่งเพลงเนี่ยเจ็บนี้อีกนานอะไรต่างๆตัวสำรองต่างๆเนี่ยเขาเขามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม
เขาตอนนั้นเขาเป็นผู้บริหารของกีตาร์ใช่ครับ
ของคีตาอ่ะ
เขาก็ชอบผมมากเลย ก็เช่นเดียวกันผมไปนั่งตอนนั้นเสียเจ้าของโรงไม้เป็นเจ้าของกีตาร์อยู่
เจ้าของลงมา
อันนี้เรื่องจริง
เออเออเออ
เรียกผมผมไปนั่งอาจจะเป็นผมคนเดียวด้วยซ้ำไปเห็นหน้าผม แม่งไม่คุยกับผมสักคำ
แม่งไม่คุยแม่งไม่คุย
เออ
เออตอนนี้แม่งได้แล้ว
เออเสร็จแล้วผมก็ออกมาผมรู้แล้วมันคงไม่เอากูหรอก
อ๋อไม่เอาแล้วผมยาวหน้าดำหาว่าติดยาอีกเออ
เออ เออผมก็ ผมก็มาที่มอมิวสิก
อืม
นะฮะผมว่าจากนั้นก็ก่อนนั้นทำไมจากก่อน M Square ใช่ไหม M Square เสร็จแล้วผมก็มาที่มอมิวสิกผมจำได้ผมเดินจากลาดพร้าวตอนนั้น M Square อยู่ลาดพร้าว ผมก็เดินมาแล้วก็มานั่งรถเมล์อยู่แถวไหนสักที่หนึ่งนั่งมาลงที่ตึกซีมิก
ซีมิกอ่ะตอนนั้นยังไม่ย้ายอ่ะแกรมมี่ที่เดิมซีมิกอ่ะ
นะครับ ใช่ ใช่ พี่กลอยเนี่ยพอได้มาเจอกันพี่กลอยก็บอกผมบอกเสกครับผมชื่อเสกครับพี่ก
พี่ก่อยมองไหมมองไหม
พี่กลอยตอนแรกรับโทรศัพท์ก็บอกว่า ผมก็คิดว่าเสกศักดิ์สิทธิ์ พี่เสกศักดิ์สิทธิ์เชื้อกลังเออ
เสกศักดิ์สิทธิ์อ๋อ เสกศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเอ่อนักนะอืมเพื่อชีวิตเออคุณเสกศักดิ์สิทธิ์เออ
จะมาเสกเด้อ เพื่อชีวิตหน่อยหนึ่ง นะครับ ผมก็ มากันสามคนอีกเช่นเคย
เออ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 
เออบางทีผมก็ไปคนหนึ่งบ้างบางทีผมก็ไป เออผมขอขอบคุณคนนึงคือไนซ์ไนซ์ที่เป็นนักร้องเป็นตอนนี้เป็นสามีของคุณอะไรดีเจของที่เอไทม์เนี่ยคนนี้ก็เป็นคนที่ พาผมไปที่คีตา นะฮะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ ผมก็มาที่โอเคหลังนั้นผมก็มาหาพี่กร่อย
พี่ก๋อยพี่อาที่อ่าอ่า
ผมก็ม้วนกระดาษเนื้อเพลงของผมมา ผมจะมีกระดาษเนื้อเพลงของผมจดตัวหนังสือใหญ่ๆของผมม้วนเข้ามาถืออย่างมั่นใจมาก
อืม
พอมาคัดเสร็จ เข้ามาถึงก็ หน้าดำๆเหมือนเดิม
<laughs> หน้าหน้าดำอีกแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย ก็เจอพี่กลอย
อืม
อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้แน่นอนว่าวันแรกที่ผมเจอพี่ป้อมเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อาจจะอาจจะไม่เจอก็ได้หรืออาจจะเจอถ้าเจอเนี่ยก็คือพี่ป้อมโผล่หน้ามาแล้วก็ถือโทรศัพท์สีขาวแล้วโผล่หน้ามาแล้วก็ยิ้มยิ้มอะไรของแก
อืม
เสร็จแล้วก็ ผมคุยกับพี่กลอยอยู่ ตอนนั้นผมเขียนเพลง I Wanna Love You I wanna love you แล้วก็มี I wanna fuck you พี่กลอยทำไมรู้ป่ะ เออคุณน้องครับผมว่าอันนี้มันต้องแก้ไขนะ <laughs> นี่เรื่องจริงสาบานได้นะฮะผมก็แบบผมบ้ากันสโรสเซสไงไอ้ X Rose มันชอบ
เออ
fuck off fuck อะไรต่างๆใช่ไหมฮะพี่กลอยไปหมุนนี่ต้องคงสงสัยต้องแก้ไขแล้วครับผมว่าอ๋อสบายอยู่แล้วนี่คือมันดิบๆไงแบบนี้ใช่ไหม
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง อืมอืม
วันแรกผมอาจจะเจอพี่กลอยคนเดียวแล้วพี่ป้อมโผล่มานิดหนึ่ง
เออ เออ
แล้วเสร็จแล้วผมก็ไปกลับบ้านก็ฝากเขาไว้ฝากซีดีเออโทษทีคาสเซ็ตแล้วก็หนังสือเพลง
อืม เออ
เนื้อเพลงของผมเอาไว้
เออ
ประมาณสองวัน พี่กลอยก็โทรไปหาผมที่อพาร์ตเมนต์
อืม
เขาบอกว่าพี่ป้อมอยากเจอ
โอ้อันนี้แหละอันนี้คือจุดเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ว้า
ในขณะเดียวกันที่ M Square เนี่ย ก็โทรมาหาผมเหมือนกัน
เออ
อ่า ตอนนั้นพี่อูดสิทธิพรอมรพันธ์
เออ
เป็นลูกน้องของพี่วิทยาอีกทีหนึ่ง
เออเออ
อ่าพี่อูดนี่ก็ชอบอ่า ชอบเพลงของผมอยู่แล้ว แต่ว่าพี่วิทยาเป็นเจ้านายใช่ไหมฮะ
พี่วิทยาไม่เอา
พี่วิทยาไม่เอาหน้าดำพวกมึงหน้าดำ
<laughs> พี่วิทยาเขาขาวผ่องนะ
<laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเขาโทรหาผมเขาก็บอกว่าพี่อูดคงจำได้ เสกมาเล่นเปิดวงให้วงวูฟแพ็ก วูฟแพ็กตอนนั้นกำลังเริ่มดังแล้ววูฟแพ็กกับแบล็คเคนเนี่ยนะฮะ ผมก็บอกเออพี่ พี่อูดก็พูดสวนทำไมเหรอมึงไม่มาเล่นแล้วเหรอมึงผมบอกครับพอดี ทางมอมิวสิกค่ายของพี่อัศนี เขาจะเอาผมไปแล้ว
อืม
เออนะฮะ ก็เลยน่าแสดงว่าเขาเอานะเขาจะให้ไปลองให้เล่นให้ดูก่อน
อืม อืม
เสร็จแล้วผมก็ ไปคุยกับพี่ป้อม วันแรกที่ผมหลังนั้นเจอพี่ป้อมก็นั่งคุยกันพี่ป้อมก็โทรตามพี่เล็กพี่เล็กบุษบาเนี่ย
อืม
พี่ป้อมก็ไปบอกอันนี้เรื่องจริงพี่ป้อมบอก พี่เล็กลงมาดูไอ้พวกหน้าดำๆผมยาวๆนี่สิ
ลงมาดูไอ้พวกหน้าดำๆผมยาวๆพี่ป้อมใช้คำนี้เหรอ
ผมไม่ได้ยินพี่เล็กมาเล่าให้ผมฟัง
อ๋อ
พี่เล็กก็มานั่งมองพวกผมผมก็เขินผมขี้อายสามคน
กี่คนสามคน ยาวผมยาวทั้งสามคนเลยมะ
ผมยาวสามคนเลย
ดำทั้งสามคน
ดำทั้งสามคนเลยดำคนนี้เยอะ เสร็จแล้วก็ พี่เล็กก็ลงมาผมก็เขินเขินเนี่ยพี่เล็กก็นั่งมองเอ้า เอ้า
เดี๋ยวขัดเกลาหน่อย
เอา เอาก็เอาอะไรเงี้ยนะ
เอาก็เอาเหรอเดี๋ยววันนี้เจอกัน
โอเคครับพี่สวัสดีครับอืม
จ้ะ